โอ้โอ้ เย้สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Haste นะผม Broken World นะครับเป็นตัว demo ครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่ากับ น้องซิ่งวิ่งสายฟ้าของเรา โอ้มาแล้วน้องซิ่งเราพร้อมที่จะวิ่ง R3 ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเร่งรีบขอบคุณค่ะ ฉันรู้ว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่มาที่จะวิ่งใช่ไหม ไม่ฉันไม่รู้มันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราอธิบายให้ที่ฟังทีหลังนะแค่วิ่งไปก่อนแล้วกัน ได้เลยหนูเร็วหนูวิ่งเร็ว สอนก่อน อ๋อตรงนี้ห้ามลงตรงเนินนะ โอเคน่าจะให้ข้ามไป perfect ไปแล้วน้องซิ่งของเราว้าว กดโฮ X perfect ครับทุกคน โหโคตรเร็วดูดิ ว้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลยว้าวไม่โอเคเฉยๆเหรอไม่ perfect ด้วย เฮ้ย perfect ครับนี่ว้าว โอ้ เรียบร้อย เราวิ่งฮะวิ่งไปแล้วเราวิ่งไปแล้วโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอะ โอเคตอนนี้เธอต้องมารู้จัก basic กันก่อนนะ จำไว้ว่าเธอสามารถใช้บอร์ดได้ตลอดเลย อ๋อโอเค แค่ landing ดีๆมันจะสร้าง energy ขึ้นมา and ฉันก็ใช้บอร์ดที่ไหนก็ได้เลยเหรอคะเมื่อไหร่ก็ได้เลยเหรอ ใช่แล้วไปแล้ว เนี่ยโอ้ย อ๋อน่าจะหลอดเหลืองๆนะทุกคน perfect ดิ ปุ๊บ perfect ว้าว ว้าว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 ได้อยู่ อ๋อน่าจะใช้ตอนนี้บอร์ดอะ perfect แล้วฮะ ถ้าแบบเราไปไม่ถึงไง พุทเหรอนี่เราเก็บ energy ไว้ก่อนงั้นอะ โอ้ยเดี๋ยวกูดอยู่ ว้าวเผื่อมันต้องใช้ที่สูงๆ นี่ป่ะ จ้าวเนี่ยเราหมด โอเค energy เราหมด perfect ครับโอ้โหน้องซิ่งเรายังโหด อ๋อเราไปวิ่งกันต่อเลยนะโห น้องซิ่ง ซิ่งไปแล้วว้าว อ๋อนี่ไงเฉดสีที่มันมีปัญหานะ โอ้หมักวิ่งแล้วนะทุกคน ดาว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  เก็บดาวเหรอ ว้าวเร็วอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยไปทางไหน โอ้โดนเลย โอ้ยโดนต้นไม้ ผมน่าจะไปผิดทางทุกคนผมได้เก็บดาวเลยโอ้โหมันเร็ว ความเร็วเป็นของน้องซิ่ง perfect ไปก่อน นู้นเราเห็นดาวละ เก็บดาวเท่าไหร่ โอ้ยเก็บไม่ถึงเหรอ เฮ้ยเขาเก็บได้น้อยมากเลย โอ้เพลงมันนะ อีฮ่าโอ้เก็บดาวเก็บดาว ถือว่าเก็บได้น้อยนะ เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะมันต้องชนเลยเหรอ ไม่เกียรสี spark นะ312โอ้มีเลือกอะไรเอ่ยกับอันนี้ ทางไหนได้วิ่งเยอะกว่ากัน อันนี้ละกัน อะไรเอ่ย มีอะไรเอ่ย search เหรอ ถึงเวลาที่ต้องมองหาบางอย่าง หาอะไรอ่ะ อ๋อโอ้ย <laughs> หมากระชนเลย restore ครับผมระบายสีเหรอ ระบายสีให้โลกกลับคืนมา น้องซิ่งน่ะเร็วอยู่แล้ว ว้าโห แป๊บๆเราจะตายปะเนี่ย เราเลือดเราเหลือเม็ดเดียวอะ ว้าวโหระบายสีจะช้าเลยเราไม่รีบ ห้ามชนต้นไม้เดี๋ยวตาย ว้าว เราจะตายแล้วนะเราเหลืออีกนิดเดียวเอง <laughs> เกมไม่ง่ายนะครับว้าว ว้าว ไปด้านในด้านในวิ่งไปฮะ ไประบายสีกัน79เซละ ว้าวนี่ เอาด้านนี่ ว้าว เกือบตาย นี่เราหลบไว้ใจเย็น นี่ 97% นะ ด้านไหนที่เรายังไม่ได้ระบาย เราหาก่อน ว้าว เฮ้ยเราจะตายเอา โน่นนะโน่นโน่นโน่นดำๆนู่น เราวิ่งลัดไปเลยได้ปะว้าว เรียบร้อย complete ได้350 spark ต้องตอนนี้ก่อนแล้วเราจะตายฮะเราเหลืออีก25ก็น่าจะฮิตเดียวตายนะ เพราะงั้นเราจะ no hit ไงไปเลยน้องโอ้โหน้องซิ่งเรา เก็บดาวเขาหน่อย เหมือนจะเก็บดาว เราจะต้องเก็บดาวว้าว ว้าวโอ้ยไม่เห็นอะไรเลย เรา เฮ้ยนั้นสองแถวเราแถบเดี๋ยวดาวเราเอาดาว ว้าวโหความเร็ว เราจะอยู่ในโหมดเกมอะไรดีเนี่ย นี่จ้าโหหลบเดี๋ยวจะตายเอา แล้วเราฮิวเลือดยังไงเนี่ย โอ้เอาถึงแล้วแป๊บเดียวฮะ ว้าว เกรดดีเลยอะ แต่ว่ามันมีสองเส้นเลยนะมันมีสองทางอะทำไงโอ้นี่ที่ฮิวอยู่นี่เลยนะ งั้นผมไปซื้อของด้วย เฮ้ยซื้อของ Yo welcome โอเคไม่ต้องห่วงนะ ของที่ใช้ได้เหรอ ลองมีฮิวไหม gain 0.3 boost per missing heal นะครับผมเลือด gain 50% boost for 5 วินาทีนะ active นะต้องกด เรามีเท่าไหร่เรามี1,000นะ 10% boost 6 วินาทีนะ มี cooldown นะ เฮ้ย มันไม่เห็นมีอะไรดีเลยอะ ยังแล้วกันเอาเก็บไว้ก่อน ไม่มีเพิ่มเลือดด้วยแล้วเราจะตายไง อันหน้าฮะเราต้องรอดจากอันนี้ให้ได้เพื่อที่จะ ฮิวใน map ต่อไป นี่เราเลือกทางมาแล้วใช่ปะเนี่ยมันเลี้ยวไปแยกทางอื่นได้เลย ว้าวไปแล้วน้องซิ่ง วิ่งไม่หยุดอ้าวเก็บรัวๆเก็บรัวๆถูกทางวะเนี่ย ดาวอยู่ไหนดาวอยู่นี่โหเนี่ยมันมีสองเส้นอะเราจะเก็บทั้งหมดได้ไง ในเมื่อมัน เลือกได้เส้นเดียว เราไปเส้นสองอันดีกว่า ว้าวนี่ไง มันมีอะไรไล่หลังมา ว่าแต่เรา no hit เราต้อง no hit ปัญหาคือผมไปถูกทางวะเนี่ย โอ้โหตามดวงดาวไป perfect ไม่ใช่ perfect นะแค่ good ในดาวว้าวโอ้โหต้องลงด้วย เรียบร้อยโอเคยังรอดอยู่ทุกคนเราได้ A น้องซิ่งเราได้หิวเลือดละ <laughs> เราจะตาย เฮ้ย มีใครอยู่ขอเพิ่มเลือดหน่อยโอเคเพิ่มเลือดเหรอ หวัดดี นี่อาดานะผม เธอมาหาอะไรเหรอ ที่นี่ไหนสักที่นะที่มันยังไม่เสถียรนะผมทุกคน มันกำลังจะล่มสลายแล้วก็แตกหักอย่างเร็วนะอันตรายมากเลย ต้องทำไงอ่ะ เธอไม่รู้สึกเหรอ เฮ้ย ขอฆ่าแล้วกัน ไปแล้วนะหนูไปวิ่งละ หนูจะวิ่งให้เร็วที่สุดไม่มีใครตามเราทันเราไปทางนี้แล้วอ่ะเราไปทางนี้ไม่ได้แล้ว เราเลือกเส้นทางมาแล้วโอ้โหไกลอยู่นะเนี่ย มีบอสเหรอ เดมีของเด็ดๆขายไหม รอบเนี้ย รอบที่แล้วของไม่ดีเลย On close call นะ gain 10% boost เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ถ้าเลือดเราเต็มนะ เรา gain 15% boost 1 วินะ On spark pick up นะ gain 2% boost เอ้า เก็บดาวทุกคน นี่ซื้อเลย เก็บดาวแล้วเราได้ไอ้ boost อะ อันนี้ก็ไม่ค่อยจะค่อยเราเก็บตังค์ผมว่าน่าจะได้ซื้ออีกเรื่อยๆทีนี้เราเก็บลาดาวแล้วเราจะได้ skill หรือปะอันนี้ อะไรอ่ะ เก็บดาวเก็บดาว โอ้โห map แห่งความมืดเหรอ ว้าวโอ้โหรอดมาได้ไงไม่รู้ ว้าวไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย ว้าวเราต้องหลบผมว่าอันนี้มันน่าจะระเบิดใส่เราวิ่งไปเลยน้อง น้องเรามาถูกทางหรือเปล่าน้องเฮ้ยโหโดนดูด คนเราโดนดูดเมื่อกี้เนี่ยกับเราจะตายเอา นั่นไงโอ้อ๋อถึงแล้วโอ้เกือบตาย ดีนะใส่สเก็ตบอร์ดทัน เกือบตายทุกคนเฮ้ยเราได้ด้วยเหรอ On Spark Pick Up gain 2% Energy Cooldown restore 2เลือด เอาเลือดหน่อยแล้วกัน เอาเลือดหน่อยเพราะตอนนี้คือเราเลือดน้อยจัดเลยโอ้แล้วมีที่ขายให้เราสักที่อ่ะ เราจะตายทุกคนเมื่อกี้โดนความมืดแล้วก็ตัวไอ้นั้นดูดเอา ว้าวเฮ้ยไม่เห็นขึ้นเลยเดี๋ยวโอ้โหเราต้องผ่านรูนี้อุ้ยจ้าอุ้ยโอ้โหไปเลยน้องซิ่ง น้องซิ่งเราว้าวเดี๋ยวเราไปทางไหนเนี่ยอ้าวแล้วไม่มีดาวให้เราเลยเหรอ เราต้องเก็บ energy โดยการ perfect landing วันนี้ดาวเหรอโอ้ไม่ได้เก็บดาวเลยวิ่งไปแล้วโอ้ดูดิ ดูเท้าเราดิ เท้าเราติดไฟแล้ว ไฟมันลุก ว้าว ขอดาวหน่อย โอ้ไม่ถึง ไปแล้วฮะ ว้าว เก็บดาวไปก่อน โอ้ยความมืดมันกำลังไล่ตามมา เราต้องเอาอันนี้ เพราะว่าเราจะได้มีทางเลือกอีก3ทาง ถ้าอันอื่นมันจะมีทางเลือกเดียวนี่หรือมันขายไม่เหมือนกันอ่ะอเด Perfect Landing เราจะเพิ่มเลือด3ขีด On non perfect landing ไม่ perfect เราก็จะ perfect ครับ ของดีนี่ แล้วถ้าเราเอานี้ด้วยก็จะเป็น perfect landing แบบว่าเราเพิ่มเลือดด้วย เฮ้ย ของดี Active gain 50% boost for 5 วิ rocket boost เรามีตังค์ปะไม่มีตังค์นะ ตังค์เราหมดโอ้ยทีนี้เราเพิ่มเลือดได้โดยการ perfect landing ฮะ น้อง อะไรเอ่ย หรืออันนี้ อะไรเอ่ยไหมจะได้มีทางเลือกสองทาง แต่ว่าอะไรเอ่ยมันจะได้เล่นใช่ไหมวิ่ง แค่วิ่งเลยเหรอ ว้าว ว้าวไปแล้ว โอ้ย โอ้โห โดนเอเลี่ยนบุกเหรอ แล้วเราต้องยิงยังไงอ่ะแล้วเราต้องวิ่งไปไหนเนี่ย อ๋อ ต้องรอดชีวิต โหห้ามโดน โอ้ย โอ้โห10 วิ ทุกคน น้องเรากำลังโดน ว้า4 2 1รอดไหมเราเกือบตายอ่ะ เรามาทำไมเราเกือบตายอ่ะนะโหดจัดเลยอะไรเอ่ยอ่ะ เขามีบอส กับอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแยะ โอ้ยแต่ถ้าฝั่งนี้เราจะได้เลือกสองทางนะแต่เราจะตายแล้วเลือดเราเหลือ20เองทำไงดี เราไม่ได้เพิ่มเลือดเลย ไปเลยความเร็ว ความเร็วของน้องไปทางไหนเนี่ยโอ้โหทางงงจัดเลย อะไรอีกอะเนี่ย อะไรอีกเอือโอ้โหน้องตายเลยทุกคนเราตายเราเหลือ2หัวใจ แย่ดิ งงทางด้วย ไม่เอาแล้วงั้นผมไม่เอาแล้วผมอ้อมก็ได้ บูเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันตามมาครับ ความมืด โอ้โหสามหัวใจความมืดมันตามหลังผมมาอยู่ ไหนอ่ะเขาไปไหนเนี่ย ทางอยู่ไหนครับ เฮ้ย ไหน จุดเราอยู่ไหน โอ้โหนี่สามแถวสามแถว ว้าวนี่เจอแล้วเฮ้ยเท้าเราเป็นไฟอ่ะ แต่เราตายนะทุกคนตอนเนี้ย เกน4 energy บวก60เลือดเลย เอาเลือดก่อนแล้วเนี่ย มีเลือกสองทางเอานี้ละกันเพราะว่าเราจะมีไปซื้อของได้ด้วย ว้าว โอ้โห ไปแล้วน้องโหน้องซิ่งน้องซิ่งเราถูกทางวะเนี่ย น้องซิ่งเรา แล้วว้าว ลงโหหอไอเฟล ไปแล้วไปแล้วน้องซิ่งโคตรเร็วตอนเนี้ย เร็วจัดเลย เอาเราเก็บดาวก่อนเก็บดาวไป โอ้โห เราก็แทก น้องซิ่งเราก็แทก แต่ความเร็วน่ะ เป็นของเรา หนูคือความเร็วนี่น้องซิ่งเรา จะตายเลย เรามีแค่3หัวใจเองมั้งดูท่า ไม่ไปซื้อของดีกว่า โอ้ยตัวนี้160เลือดเราอะแต่เราเหลือ2หัวใจเท่านั้นนะ ไปดูเผื่อช่วยมีตัวช่วย โย่ Active gain 50% boost 5 วินาที Rocket Boost นะ Taken Damage อ๋อจะไม่โดนอีกนะประมาณครึ่งวิ Gain Boost for 6 วิ เราจะเจอบอสแล้วนะ นี่ เราเหลือ600นี่ หมด เอาทุกคนมาเจอครับบอสโอ้โหตัวเบลอเลย แล้วปัญหาคือเราจะไม่รู้ไงว่าเราเล่นยังไงด้วย น้องซิ่งเรา battle เหรอ battle บอสอะ jumper เหรอ แล้วเราต้องทำไงอะ โห ไม่แล้วเราต้องทำไงอะ โหโหโอ้ย มันจะตกชนต้นไม้ อ๋อนู่น เราต้องทำไงอ่ะกด R1 เหรอ โอ้ยอ๋อชนเลยเหรอ พอได้เหรอเรานี่เราผ่านใช่ปะ เราวิ่งชนฮะ R1 ทำอะไร อ๋อนั่นไงกำลัง reload รองเท้าอยู่ มันจะใช้ฮะ jumper นายโดน น้องซิ่งแน่ เฮ้ยอะไรนั่น น้องซิ่งว้าวบินไปแล้ว ลงจอดวิ่งฮะความเร็ว jumper โดน ว้านี่โดน2ฮิตครับ มันเริ่มกันใหม่ เจ้า jumper เอา perfect น้องซิ่งเราเร่ง speed แล้วทุกคน เขาติดไฟแล้ว มานี่เลย เฮ้ยตรงนี้มีไฟไปแล้วไปแล้วโอ้โห ความเร็วโอ้โห ว้าวทันปะว้าโดนเหมือนกันเราโดนเหมือนกัน น้องซิ่งวิ่งทะลุไปเลย มันอยู่ไหน บอสมันอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ไปผิดทางทุกคน มันอยู่ไหน เจ้า jumper มันอยู่ไหน อ๋อผิดทางฮะ เลี้ยวให้อยู่ โอ้โห ว้าวขึ้นเนินไปเลยตุ้มนี่เราล่อนไป เป็นไง เอายิงไปจากนู้นใช่ปะเราก็ต้องวิ่งไปหาตรงตัวมันยิงปะ นั่นน่ะ มันยิงอยู่นั่นนะ เราต้องขึ้นเนินนี้ฮะ ช่อง โอ้ยโหมันยิงเรามันยิงเรา โอ้โห ไปแล้ว ป๋อ นี่ เอานะฮะ จัมเปอร์โดนน้องซิ่ง น้องซิ่งวิ่งอย่างเร็วโอ้โห น้องซิ่งเราไม่เคยหยุด ไปแล้วฮะ เราแหวกไปแล้ว มี เอาขึ้น เอ้ยเรา ขี่บอร์ดสู้ ว้าว ว้าวอ้ำนี่ เจ้าจัมเปอร์โดน ชาร์จคอมเพลนะผมจัดการ โอ้โหระเบิดครับน้องซิ่งลงมาแล้วฮะผมซิ่งมานู่นแล้ว โอ้โหเร็วจัดเลย อ้าวโอ้โห หัวเขาเอ้ย end of demo ไอ้ใครตีเมื่อกี้เดี๋ยวโดน วิดซิตเลยในสตรีม